เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ RoNeoGP นะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาในเกมของ Morning Moon Village นะครับ เป็นเกม NFT Chain bitkub นะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปผลประกอบการของเดือนที่ 2 กันนะ แล้วก็มีการทดลองอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าเราได้ทดลองอะไรไปบ้าง โอเค สไตล์การเล่นยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นการเล่นแบบ Hybrid ก็คือเติมด้วยและเล่นสายฟรีด้วยเล่นไปพร้อมๆกันทั้งสองสายเลย วงเงินที่เติมตอนแรก 3,000 บาท หลังจากนั้นก็บวกไปอีก 1,000 บาท 1,000 บาทก็คือเติมมาเพื่อทดลองอะไรบางอย่างนะ การทดลองนั้นก็คือเป็นการซื้อขาย LUMI นะครับ คือหลักการง่ายๆก็คือ ซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวลองเข้าไปในตัวเกมก่อนเนาะโอเค นี่คือหน้าตาของเกม Morning Moon Village นะครับ ซึ่งตอนแรกที่เราเอาเงินเข้ามาเนี่ย เราก็จะซื้อเป็นคัพก่อน ซึ่งตอนนั้นราคา 1 คัพน่าจะอยู่ที่ประมาณ 240 บาทต่อ 1 คัพ แล้วอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะ พอเราได้มาเนี่ย เงินคัพมันก็จะอยู่ใน Bitkub Next อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่มีละ ดีๆก็ไม่มีเหมือนกัน เอามาลงแปลงหมด โอเค พอเราได้มานะ เราจะเอาเงินคัพมาเป็น LUMI มาที่ตรงนี้นะครับ คลิกเป็น LUMI K ครับ แล้วก็ซื้อไปเลยนี่ซื้อ LUMI ด้วย K ครับแล้วกัน เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ เราก็ใส่จำนวนคัพที่เราซื้อมาอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมี LUMI แล้ว พอกดปุ๊บหลังจากนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างมีการผันผวน มีการขึ้น มีการลง มีการซื้อ มีการทุบบ้าง ก็เลยใช้สูตรนี้แทน อย่างเช่นตอนแรกเราถือ LUMI ไว้ แล้วเราก็รอซื้ออย่างเดียว คือเมื่อมันแพงเราถืออยู่ LUMI อยู่แล้ว เราก็ทำการขายเลย ซึ่งวิธีการเช็คราคาคร่าวๆ ก็เช็คตรงนี้ก็ได้ครับ เราจะใช้คู่เงินของ USDT นะ เพราะมันเป็น stable coin ซึ่งไม่ค่อยขยับอะไรไปมามากเท่าไหร่อยู่แล้ว เหมือนกับเอามาพักไว้ก่อน พักเงินไว้ USDT แล้วก็โอนมาที่ LUMI แล้วกัน อะไรประมาณนี้นะครับ เช็คราคาง่ายๆ เวลาเราจะซื้อ USDT หมายถึงเปลี่ยน LUMI ให้เป็น USDT ทีนะ มาที่ Shop LUMI LUMI USDT แล้วก็ Sell สมมติว่าตอนนั้นเราซื้อมาได้ประมาณ 20 LUMI นะมันก็จะบอกทันทีเลยว่า เงินที่เราจะได้เป็น 27 USDT อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกเรทหมดเลย 1.3766 KUSDT อะไรประมาณนี้เนาะ พอเราถือ USDT ปุ๊บแล้วถ้ามีจังหวะที่ลูมี่ราคาลงหรือว่ามีคนทุบตลาดของ K ครับแล้วกันนะเราก็ถือ USDT อยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาซื้อลูมี่คืนเพราะว่าเราจะซื้อได้ถูกถ้าเกิดดูราคานี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เราได้27เนาะ27ประมาณแล้วกันจุด55นี่นะครับเวลาเราซื้อคืนเนี่ยเห็นไหมค่าอัตราเรทมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะจะมีแล้วมีแกลบ มีช่องว่างระหว่างกันนิดหน่อยก็คือเราต้องเช็คราคาดีๆค่อยๆแบบตามกราฟด้วย ที่สำคัญเราควรจะจดไว้ อันนี้คือข้อแนะนำเลยซึ่งผมก็ จดไว้เหมือนกัน นะ มีการบันทึกทั้งหมดเลย วันนี้ซื้ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ย 1,000 บาทตอนนั้นได้39ลูมี่ 1,000 บาท 4.1 ครับ ซึ่งเวลาเราขายเราจะไม่ลืมนะ เป็นการซื้อวนๆไปเลย อันนี้คือทำแบบละเอียดมาก เราจะได้ไม่ลืมว่าเอ้ยเราซื้อราคาไหนเราควรจะขายราคาไหน เราก็ทำการซื้อขายแบบนี้แหละประมาณ 2-3 ครั้ง ก็กำไรก็ได้มาประมาณ1ลูมี่2ลูมี่มั้งแค่นี้แหละเพราะว่า เงินเราไม่เยอะอยู่แล้ว พอหลังจากนั้น เรามาถือ USDT กะให้มันลง แล้วก็มันก็ไม่ลงอีกเลยมันก็พุ่งพรวดพรวดไปเลยก็เลยกะว่า ให้เวลา5 วันถ้าเกิด5 วันเนี่ย ยังไม่มีการโดนทุบของตลาดลูมี่ไม่ราคาลงแปลงอย่างเดียวหลังจากนั้น ก็คือลงแปลงครับ ชัวร์โอเค ก็จะเป็นแปลงนี้นะครับแปลงนี้คือแปลงที่2เหมือนกันแปลงของ รายได้ของเดือนที่2จะไว้ตรงนี้แทนโอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปยอดรายได้ของเดือนนี้เลยละกันนะครับ ซึ่งผักสายฟรีก็น่าจะพรุ่งนี้ถึงจะได้แต่ก็ ยังไม่เก็บละกันโอเค ค่าอันอื่น เหมือนเดิมทุกอย่างถ้าเทียบของสัปดาห์ที่แล้วนะ เอ๊ะ ทำไม APR ขึ้นอ่ะ เมื่อตอนเช้ายังมี51 52อยู่เลยโอเคไม่เป็นไรช่างมัน ตอนนี้นะ ค่านี้เหมือนเดิมสเต็กเหมือนของ EP ที่แล้วเป๊ะ39เต็ม39นะครับ 31.6 APR ขึ้นอย่างรุนแรงเลยนี่คนนี้ดึงกันมาเยอะ แล้วอันนี้ก็คือที่ ปลูกไว้ บวกกับเงินที่ลงอีก 1,000 จะเป็นแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเพิ่มกันดีกว่าเนาะโอเคเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เฟสกันเลย หมุนโชว์ไปเลยละกัน โอเค นี้ก็มารอขายกันเถอะ เดี๋ยวรอไก่หมูนี่หนึ่งตัว รอไก่โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็มาทำการขายกันเถอะ ขายเป็น หลักทศนิยมจับง่ายๆแล้วกัน38 9แครอทเรายังไม่มีไม่เป็นไรอันนี้จุด9ก็ช่างมันเถอะ อยากได้เลขสวยๆก็จะมี 6.6 ผลผลิตนะครับจากนั้นเราก็ confirm ขาย รอสักครู่ โอเคเดี๋ยวแล้วตอนนี้เราจะมีLUMIทั้งหมด 6.28 ทีนี้เราก็จะมาซื้อ stem กันเถอะ อ๋อเราต้องเปลี่ยน LUMI เป็นนี้ก่อนวีเกือบไปแล้ว ตอนนี้เรามี 6.27 นะให้ทศนิยม2จุดแล้วกันก็สามารถแลกได้เป็น 8.633 ด้วย rate ที่ 1.3770 โอเคเดี๋ยวเราจะไม่จดแล้วนะเนื่องจากเดี๋ยวเราจะย้ายกองละ รอเลยแล้วกันโอเคจากนั้นเราก็จะมาซื้อ stem กัน นี่ 8.674 แค่นี้ เราก็จะได้ stem 3.6903 นะครับด้วย rate ที่ 2.035 โอเคซื้อไปเลยซื้อ stem แล้วก็ปักไปเลย เอาละทีนี้เราก็จะมาลงแปลงกันเถอะ stem ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้ 6.39 ใส่เข้าไปเลย ตอนแรกว่าจะให้ดู transition นะว่าคือเราซื้อขายอะไรไปบ้างในส่วนของ LUMI หรือ USDT เนี่ย ถ้าจะให้ดูนี่ก็น่าจะ เยอะมากเลยเพราะว่ามีการ มันเรียงไม่ได้ละ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเนี่ย USDT เนี่ย ถ้าให้มานั่งนับก็ไม่ไหว เรามาสรุปยอดกันตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับ เราจะมาสรุปยอด รายได้ของเราเป็น stem นี้ละกัน stem ของข้าวโพด LK USDT ตรงนี้นะครับ แล้ววิธีดูยังไงทำยังไงล่ะ วิธีดูว่าเรามีเงินเท่าไหร่ ก็ไปที่ shop นะครับ แล้วก็ไปที่ stem นี่คือเป็นการทดลองขายเลย เราต้องจดหรือว่าจำเลขนี้ก็ได้ เราจะมี 36.76 จะมาที่ shop แล้วก็ทดลองขายไม่ต้องขายจริงก็ได้นะ ก็ลองขาย stem ที่เป็น LKUSDT 37.76 จะคำนวณให้เลย USDT ที่จะได้รับก็จะเป็น 88.6275 ด้วย rate ที่ 2.35 KUSDT ต่อ stem ก็จะเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ได้เวลาลุ้นแล้วว่า เราจะมี เงินเท่าไหร่ของเดือนนี้ นะ 88.6275 88.6275 คูณด้วย USDT ล่าสุด ช่างมันเถอะ ขอดูเป็นเรทดอลลาร์แล้วกันเนาะ คูณ 33.4 ก็จะเป็น 2,960 บาท ช้าก่อน แต่ว่าเรา เติมเงินไป 1,000 บาท เพราะฉะนั้นเราต้อง ลบ 1,000 บาท ก็จะเป็นรายได้ของเดือนนี้ ก็ถือว่าเริ่มโอเคแล้วนะ ถ้าเกิดเนี่ย โอเคมากเลย เป็นไงล่ะครับ รายได้ของเดือนนี้ มันก็จะมีปัจจัยอยู่หลายหลายอย่างอยู่นะ การขึ้นของลูมี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนแรกไม่ใช่ราคานี้ ที่ว่าเห็นไหม เห็นที่ Data จดไว้ เมื่อวันที่ 15 เนี่ย เห็นไหม 14 ธันวา ยังอยู่ที่ 0.7851 อยู่เลย ตอนนี้เหรอ โอ้โห ไปไกลซะแล้ว เดี๋ยวจะมาถามตัวนี้ให้เลย โดยทำการ มาที่ Discord ของเกม Morning Moon Village นะครับ ไปที่เพจ Official ก็ได้ น่าจะมีให้อยู่ แล้วก็จะมีชื่อว่า Lumi Bot นี่นะ Lumi Bot อยู่ตรงนี้ นี่ Lumi Bot เราก็ถามด้วยการพิมพ์เครื่องหมายเงิน แล้วก็คำว่า price นะครับผมก๊อปมันเลยขี้เกียจ Enter ไปจะบอก นี่ บอทก็จะบอกหมดเลย ตอนนี้ราคา LUMI อยู่ที่ 3835 USD ราคาไทยอยู่ที่ 46.39 บาทนะครับ LUMI เยอะเราก็สามารถได้เป็น USDT เยอะขึ้นไง อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ดึง stem กัน ซึ่งตอนนี้ stake อยู่ที่ 36.76 จะได้ 1.89 ครับ ต่อวัน เราจะ ดึงออกให้หมด แล้วก็เอาไปรวมกับกองใหญ่ อย่างนี้นะ ถอนให้หมดเลย ซึ่งการถอนมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีค่าธรรมเนียมอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราทำให้ดูให้ได้ เป็นการศึกษาแล้วกัน โอเค จากนั้นเราก็เอา stem มารวมในกองแรก กองของเดือนที่แล้ว ได้เลยเหรอ Harvest and Stake ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการสรุปผลประกอบการของ2เดือนแล้วกัน ซึ่งจะใช้การ เรียกว่าอะไรอะเอากำไรมาต่อทุนหมุนเวียนเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือจำนวนต้นไม้ ถือว่าเป็นทรัพย์สินแล้วกันที่เรามีอยู่ ก็จะมี 68.36 ต้นละกันนะครับ เราก็จะมาลองคำนวณคร่าวๆแล้วกัน โดยการ ทดลองขาย stem 68.36 ก็จะเป็น 160.449 เราก็จะมาคำนวณกันเถอะว่าจะได้เงินเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะครับ 160.449 หรือเปล่า คูณด้วยนี่มันเรทเมื่อกี้ 33.4 เท่ากับ 5,358 2 เดือนนะ อันนี้คือ 2 เดือน ซึ่ง stem เนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่มเมื่อ LUMI เพิ่ม อะไรทำนองนี้เนาะเราจะอธิบายสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาละทีนี้เราจะมาทำการ ตอบคำถามยอดฮิตกันนะครับ คำถามยอดฮิตก็คือ เงิน 10,000 บาท ถ้าเรามาปลูกแล้ว เราจะได้เงินกี่บาท ต่อวันและกี่บาทต่อเดือน อย่างนี้แล้วกันนะครับ โดยการคำนวณครั้งแรกเราจะใช้แปลงของ stem K ครับแล้วกันเนาะ ซึ่งวิธีการหาเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกัน เปิดเครื่องคิดเลขมา เช็คราคาครับล่าสุด ก็จะเป็น 495 จะชมไปก่อน 10,000 หารด้วย 495 เท่ากับ เงินเหรียญครับที่เราจะได้ก็คือ 20.2 โอเคครับ อย่างนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ simulate ก็คือการจำลองแล้วกันมาที่ shop แล้วก็ stem แล้วก็ซื้อจากนั้นก็นำ เหรียญครับมโนที่เราได้เมื่อกี้แหละก็คือ 20.2 ระบบก็จะคำนวณคร่าวๆให้คำนวณให้ว่าถ้าเกิดเรากดซื้อเราจะได้ประมาณนี้ เราก็จดค่านี้ไว้ 32.6739 โอเคนี้แล้วกัน จบได้นะ ต่อไปเราคิดเลข เราจะอ้างอิงจากแปลงนี้แล้วกันเราจะคำนวณหาเรทแล้วก็ความต่างที่มันจะได้ฟังดูงงแต่ไม่เป็นไร รอดูก่อน จุดนี้นะ 39.02 หาร stem โอเคครับเมื่อกี้ที่เราซื้อมา ก็คือ 32.6739 เท่ากับโอเคก็จะได้เป็น 1.194 จดไว้จดไว้จดไว้ 1.194 หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ produce rate ก็คืออัตราการได้ต่อวันนั่นก็คือ 3.95 กับ 6 3.95 หารด้วย ค่าความต่างที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ 1.194 ก็จะเป็น 3.3 ผลผลิตที่ได้ต่อวันก็จะเป็น3 crop ต่อเงิน 10,000 บาทแล้วก็ถ้าเกิดเราจะไปเป็นลูมี่แล้วไปเป็นเงินบาทล่ะ โอเคนะเพราะว่า1 crop หรือ1ผลผลิตเนี่ยเราต้องใช้ถึง10ในการแลกเหรียญ1ลูมี่1เหรียญก็คือ เราต้องหารตัวนี้เข้าไป เฮ้ยหาร4เนี่ยก็จะเป็น 0.3 ลูมี่ต่อ1วัน ครับแล้วนำมา คูณกับค่าเงินลูมี่ในปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะถาม ลูมี่บอทอีกหนึ่งครั้งนะครับ ลูมี่ณปัจจุบันก็คือ 46.23 นี่นะคูณ 46.23 ก็จะเป็น 15 บาทต่อ 1 วัน 15.29 บาทต่อ 1 วัน อันนี้คือการลงทุน 10,000 บาท ด้วยแปลงของสเต็มเคครับแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิด 1 เดือนล่ะ 1 เดือนก็ 15คูณ30 เข้าไป 30 ก็จะเป็น 758 บาทต่อเดือนด้วยเงิน 10,000 บาท ครับ อันนี้คือการฟาร์มอย่างเดียวไม่รวมถึงที่เราเข้าป่าด้วยนี่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นแปลงของ USDT ล่ะ ก็ จะมี step ใกล้เคียงกัน แต่มันจะมีตอนแปลงค่าเงินนิดเดียว นะ เราจำค่าเมื่อกี้ได้ไหมเมื่อกี้ที่เราแลก stem มา 10,000 บาทได้เท่าไหร่ ยังไง ดูเก่านี่ 20.2 ทีนี้เราเอา เหรียญครับที่เราแลก 10,000 บาทได้ ก็คือ 20.2 เหรียญ มาที่ shop นะครับ แล้วก็มาทำการซื้อ LUMI ด้วยเหรียญ เคครับ มาที่ shop LUMI แล้วก็ buy เรามีเหรียญเคครับมโนทั้งหมด 20.2 เราก็จะได้ LUMI ทั้งหมด 210.76 เอาละ ถ้าจำไม่ได้จดไว้ก่อน 210.76 บวกแอนก็ได้แถม จากนั้นก็จะเอา LUMI ทิปที่เราได้ ไปขาย ให้เป็น USDT นะครับ ด้วยการมาที่ shop แล้วก็ LUMI Sell USDT กล่องแบตหมดแล้ว กล่องแบตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปิดจอก่อน ปิดไปเลย มันรู้กันไปเลย อ่ะ LUMI มโนเมื่อกี้จะเป็น 210.766 ก็จะเป็นค่าที่เราจะได้ USDT นะครับ ก็จะเป็น 289.057 จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน 289.057 อันนี้คือเงิน USDT ที่เราจะได้นะ จากนั้นเราก็ไปที่ shop แล้วก็ stem แล้วก็ซื้อ stem ด้วย USDT ตรงนี้เลย จากนั้นก็เลขเมื่อกี้มาใส่อีกที่เราจดไว้ 289.0 อะไรวะ57 ก็จะเป็นจำนวนต้น stem ที่เราจะได้มานะครับ rate ก็คือนี่เล็กๆนี่ 2.35 KUSDT per stem ก็จะเป็นจำนวนที่เราจะ แลกมาได้ประมาณนี้ จดไว้ก่อนนะจดไว้ก่อนนะ 123.2236 ไปก่อนจดไปก่อน โอเคแล้วก็ทำวิธีเมื่อกี้เลยหา rate ในการผลิต ของ USDT ก็คือหาค่า stake ก่อน reset 68.36 หาร stake ครับเมื่อกี้ก็คือ 123.2236 เท่ากับ 0.5 จดไว้ 0.55 ก็คือค่าความต่างนะครับ นี่คือค่าความต่างของมัน จากนั้นก็นำ produce rate ก็คือ 3.53 หารด้วยค่าความต่างที่เราหามาได้เมื่อกี้ก็คือ 0.55 4.554 ก็จะเป็น 6.3 นี่ก็จะเป็นค่าที่เราได้นะครับ ก็คือ จะไปก็ได้คูณ 6.37 แถมอีกตัวไหม 371 โอเค เราก็จะได้ 6.371 6.37 แล้วกัน 6.37 ครอบ ต่อวัน ด้วยเงิน 10,000 บาท ใช้เหมือนเมื่อกี้เลย 1 10 ครอบ เท่ากับ1ลูมี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาร 10 ก็จะเป็นจำนวนลูมี่ที่ได้ต่อวัน แล้วก็เหมือนเมื่อกี้อีกแล้ว นำ 46.23 ก็คือราคาลูมี่ เป็นเงินบาท มาคูณกับ 0.637 เนี่ย คูณ 46.23 ประมาณนี้แล้วกัน ให้ทศนิยมไม่เยอะแล้วกัน ก็จะเป็น 29 บาท ต่อวัน โดยการลงทุนด้วยเงิน 10,000 บาท ที่แปลงของ สเต็ม USDT ครับ ถ้า 1 เดือนล่ะ ก็คูณไปสิ คูณ 30 ก็จะได้ 833 บาทต่อ 1 เดือน ด้วยเงินทุน 10,000 บาท ของแปลง USDT เอาละใครที่ถูกใจในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน เราไม่ได้เปิดกล้องแล้วกล้องเราแบตหมดนะครับ ฝากด้วยละกันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาทำวิจัยใหม่ก็คือเราจะลงทุนด้วยลูมี่ที่เราหาได้ทั้งหมดนะ เอามาใส่ในแปลงของเคครับ แล้วดูว่ากำไรของเดือนมกราจะมีความเปรี้ยงปร้างรุนแรงขนาดไหน ไว้รอชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ